Yeah. Uh-huh. M J M O G, hello my friend. Happy, happy.
Roma Beats, man. Roma Beats, man.
Producer Rama Beat. กูจะแรปสดให้พวกมึงฟังนะเว้ย โฟกูผิดกฎหมายมันกับยาบ้า แล้วโฟกูลื่นไหลมันกับอากาศที่มันโดนยิงสกำแพงแล้วเวลามีคนเดินผ่านแล้วก็มีคนตาย มันผิดกฎหมายอันนี้กูต้องยอมรับกูทำตัวกูผิดเองกูเลือกเดินทางนี้เลือกเดินทางนี้ไม่มีกว่าใครไม่มีใครมาคล้องจองกับกูได้จับฟันได้หัวสมองให้มันลื่นไหลแฟนแบดแดนแซกแมดบอลซานแมนลาแมนแฟนแซนแมนบาย we never you never hold never cocaine I like money I like money โอ้มึงเข้าใจ ไหมในเวลานี้ที่พวกกู
Roma Beats, man.
ต้องการเสียงเพลงมึงเข้าใจไหมในเวลานี้พวกกูต้องการแค่เสียงเพลงต้องการแค่เสียงดนตรีเพราะฮิปฮอป
Roma Beats, man.
rap again represent the when the sand the band the cat done sand the bad the kid the men the summer my friend and the sand the bo you know you know oh oh ต้องการใครสักคนที่รักเราจริงฉันต้องการใครสักคนที่ไม่ทิ้งฉันไปไหน <coughs> ฉันต้องการแค่เท่านี้เธอทำให้ฉันได้ไหมถ้าเธอมีแฟนแล้วเธอจงบอกแฟนเธอให้หลีกไปไกลฉันจะไม่พากเธอไปจากแฟนฉันรอโอกาสนี้มันนานแล้วโอกาสที่ฉันได้ก้าวขึ้นบัลลังก์โอโอไม่สนคำคนไม่สนคำใครไม่เอาแล้วบัลลังก์กูจะเอาบนไดให้มันได้ก้าวขึ้นต่อไปดังแบบช้าช้าดีกว่าไม่ดังให้มันนะแซนนะแบนนะแคบนะโฟนนะโยโนโฟนแนมันแซนนะมันเฟส the gang Oh school right here
Roma Beats, man. Roma Beats, man.
Rama beat Rama beat Carry on Carry on yeah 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 เดี๋ยวไปตามโฟไม่เกิด something to show you โฟกูไหลแบบของจองโฟกูผิดกฎหมายมันกับยาบ้าลื่นไหลมันกับอากาศใช้เวลายิงคนตายนั่นแหละคือสิ่งที่กูต้องทำอันนี้กูคิดผิดไปแล้วกูไม่ได้หันหลังให้กำแพงนะครับกูแค่ต้องการมารันวงการอีกครั้งให้พวกมึงฟังให้พวกมึงฟังมึงเข้าใจไหม No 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 yeah bo you never hold see you see you <laughs> see you again.